เฮ้ยหรือพายหรือฝั่งเดียวไปเถอะ
ขณะนี้เรากำลังเดินทางด้วยเรือเข้ามาในซอยโรงพยาบาลบางบัวทองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าสี่ นะครับ วันศุกร์นะครับ วันนี้ระดับน้ำค่อนข้างทรงตัวในซอยนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าระดับน้ำในซอยนี้เนี่ยขึ้นทีละน้อย เพราะว่าขึ้นตามระดับน้ำในคลองนะครับ แต่ว่าในโซน ตลาดบางบัวทองฝั่งนู้นที่ออกข่าวที่ว่า ขึ้นหนักขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยเป็นเพราะน้ำหลากนะครับ ตรงนั้นก็เลยสังเกตได้ว่าน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างทรงตัวแล้วครับ หลังจากหลายวันก่อนเนี่ยสองวันที่ผ่านมาที่น้ำขึ้น แล้วก็สะพานไม้ตรงนี้ที่ตอกเดินเนี่ยมิดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าระดับน้ำที่บ้านเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ยมันยังประมาณยังไม่ถึงครึ่งบ้านนะครับ ประมาณก็น้ำไฟยังไม่ได้ตัดก็อยู่กันชั้นสองได้นะครับ บางคนเขาก็ ได้ มีมีอาหารการกินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เก็บไว้ในตู้เย็น
ดับเพลิงย้ายหมดเลยเหรอ หมดแล้ว ตัวเองก็แย่
เปิดพัดลมให้ใครวะเนี่ย
ตอน ตรงนี้คือสถานีดับเพลิงนะครับ ดับเพลิงบางบัวทองแล้วก็ด้าน
ระวังเกยตื้นอะไรเปล่าไม่รู้นะ
ด้าน ด้านหน้านี่จะเป็นโรงพยาบาลบางบัวทองนะครับ
พายไปทางไอ้หน่อยอะ
ทางนี้ทางนี้เลี้ยว
หรือว่าทางไอ้หน่อย
เลี้ยวไปข้างหน้ามาตรงนี้เดี๋ยวเกยฟุตบาทอะไร
เลี้ยวขวาไปเอ่อเลี้ยวขวาไปจะเป็นคลองนะครับ คลองที่อยู่ติดอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลด้านตรงนี้คือซอยด้านหลังโรงพยาบาลนะครับ
กุญแจใส่กระเป๋าอยู่ในเรือ
การล็อกบ้าน
โอ้ล็อกล็อก ขนาดรถดับเพลิงยังจมน้ำเลย
รถดับเพลิงจมนะครับ ก็ถ้ายืนก็ระดับระดับคอนะครับตอนนี้ แต่พวกคนที่อพยพกันเนี่ยคือเขาบ้านชั้นเดียวไงบ้านชั้นเดียวไม่พอก็คือว่าน้ำไฟโดนตัดอีก
แหมนั่งนั่งชมอะไรอยู่เนี่ยนะ
เนี่ย ยังนึกว่าไปกันหมดแล้ว
มุมเนี่ยดีมุมเนี่ยดี
ไฟยังไฟยังมีครับ
เนี่ยคืนนั้น
ไม่ตัดเนาะ
คืนนั้นที่ที่เนี่ยนะกระสอบทรายตรงนี้แถวบ้านพักดับเพลิงเนี่ย
อืม อืม นี่คือตลิ่งนะครับ
ตรงเนี้ย ที่เรียงกระสอบทรายแล้วมันโล่ง
ตลิ่งนะครับจะเห็นว่าน้ำฝั่งนู้นที่เป็นฝั่งนู้นคือที่เขากั้นลงซอยเทศบาลวัดละหารนะครับ ท่วมหมดทุกบ้านนะครับฝั่งนู้นก็บางทีเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าไว้ก่อนบ้าง
เนี่ยเหรอร้านนาเตอ
เออเดี๋ยวมุม
อืมร้านเนี่ยที่วันนั้นมาดูอิฐบล็อกเราไม่มีของ
ตอนนั้นถ้ามาซื้อบ้านแถวนี้ก็จม
ถ้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ตรงนั้นสูงกว่าบ้านเรานะครับเพราะว่าอยู่ระดับ เพราะพื้นที่เขาต่ำกว่าเราแต่แต่บ้านเราสูงกว่านี้ บ้านเรายังไม่ถึงไอ้ตรง อ่าตรงประตูตัวตัวล็อกนะครับ
ใกล้แล้วนะ แต่อีกบ้านหนึ่งเราอะ เลยตัวล็อกแหละ แต่สวยนะเนี่ยถ่ายเนี่ยสวยนะเนี่ย
อืม นี่คือโรงพยาบาลบางบัวทองนะครับ พ่อจะมาฉีดวัคซีนนะครับกันพิษสุนัขบ้าเข็มที่สามที่เขานัด
เอ้ยวัคซีนบาดทะยัก
ไม่ วัคซีน
กันอะไรบาดทะยัก
ไม่ใช่
อืม
อ่า
พยัก
เอ้ยพายไปเทศบาลได้อะไร
โอ้ไม่ไป
ไปได้
นะเออไม่เสียแล้ว
อย่าไปเลยไม่จำเป็นละ
ไม่ไปไม่ฉีดไม่ต้องฉีดเธอเออเขาไม่ทำงานกันแล้ว
ไม่ฉีดก็ได้ไม่จำเป็น
รถนะครับจอดเจยเกยกันขึ้นไปข้างบนกันหมดเลยนะครับตอนนี้ ตรงนั้นด้านหน้าเรียกว่าคลองอะไรครับ ที่มันเป็นสามแยกคลอง
ข้างหน้าอันนู้นน่าจะเป็นคลองลำลี ทำที่คลองออก
ซ้ายมือลำลี
คลองพระมิมล
ซ้ายมือ
ทางเลี้ยวซ้ายไปลำลี
ซ้ายมือถ้าเลี้ยวซ้ายไปลำเลียถ้าไปทางขวาไปทางประตูน้ำ
เลี้ยวขวาไปละหาไอ
ขวาไปประตูน้ำก็เลยประตูน้ำไปก็เรียกคลองบางบัวทอง
เราเห็นว่านะยอดวัดละหาร
อันนี้คือคลองพระพิมลเป็นคลองขุด
วัดละหาร
นั่นคือยอดวัดละหารนะตรงโซนนี้หมู่ก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรพวกอะไรเล็กน้อยพวกนี้คือ ก็ฝั่งนู้นรู้สึกจะโดนตัดตัดตัดน้ำตัดไฟนะครับฝั่งตลาดทั้งหมดเลยนะครับ
อืมแต่โรงพยาบาลสูงดีเนอะ
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือน ก็จะเป็นเหมือนเมือง ร้างนะครับแต่ว่าในซอยโรงพยาบาลเราเมื่อกี้ ตึกที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขายังไม่ตัดแต่เขาตัดชั้นหนึ่งกันเป็นบางบ้านนะครับก็ยังพออยู่ได้
นี่ก็โรงพยาบาลบางบัวทอง
โรงพยาบาลใหม่อันนี้อันนี้พวกนวดแผนโบราณ
อาคารอะไร เลอ
แล้วพวก
อืม
พวกไอ้ไอ้ฝากครรภ์
ฝากคัน
พวกพวกมาตั้งครรภ์อ่ะมาตรวจครรภ์ตรวจอะไรฝากท้องอ่ะ
เออเราไม่ไม่เคยเห็นเออ
เดี๋ยวเราจะ เออหมาหมาวิ่งบน ถ้ามองอย่างนี้จากในกล้องนะครับเหมือนหมาวิ่งเกาะกลางถนนแค่นั้นเองนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยสูงถ้าลงไปก็ระดับคอ
กลางน้ำ
ไปตลาดเทศบาลเลยไหม
ไม่ไป
<laughs> ไปทำอะไร
เนี่ยพายไป
กลับเหอะเสียวแล้ว
เนี่ยดูลงน้ำแข็งมีแค่ที่ฟ้า
ลงน้ำแข็งก็เสียหายดิ
ตอนที่ลงน้ำแข็งเหรอ
เนี่ยลงกองน้ำ
เครื่องเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับอ่า
จะเลี้ยวแล้วใช่ไหม
ฝีพายด้านหน้านะครับคือพ่อนะครับ
จะเลี้ยวยัง
ส่วนฝีพายด้านหลังนี่ก็
ฮะ
แม่นะครับก็ช่วยกันพายวันนี้ก็นั่งสามคนเลยครับตอนแรกเรากะจะ
จะเลี้ยวบอก
เรากะจะอพยพไปอยู่ที่สัตหีบบ้านอาจารย์อ้อนะก็คือหลายคนก็เป็นห่วงนะครับแต่พอเมื่อกี้ตัดสินใจแล้วคือ
ไอ้สงสัยมันจะไปด้วยเว้ย
เออเอามันไปด้วยไหม
<laughs>
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่คุ้นกัน
แต่หมาว่ายน้ำเป็นเนาะ เออไม่
คราวเนี้ยออกตะลิออกข้างนอกอย่างเดียวฟ้าพายอย่างนั้น
ก็บ้านอาจารย์ฮ่อที่สัตหีบอะครับอาจารย์อ้อจะให้ไปอยู่ด้วยแต่ว่า
เออท้าพายทางนี้
ก็เมื่อกี้ลองพยายามจะเอาหมาเอาแมวออกแล้วแต่ก็เอาออกไม่ได้นะครับ ไม่ยอมกันจริงๆเราก็ทิ้งมันไม่ได้เราก็คุยกันเมื่อกี้มีชาวบ้านที่อยู่บ้านข้างเคียงเขาบอกว่าได้คุยกับพี่ทหารแล้วพี่ทหารบอกว่า ดูท่าแล้วเนี่ยน้ำก็จะทรงตัวแล้วเพราะว่าจากอยุธยาเนี่ยจะเริ่มเริ่มลดลงหนึ่งเซนแล้วก็ไม่มีวี่แววที่จะขึ้นแล้วนะครับอยุธยา แต่ <coughs> ตอนนี้ก็หายห่วงได้นะครับตรงบ้านเรานะครับ ก็คาดว่าไม่น่าขึ้นถึงฟุตนะครับถ้าขึ้นถึงฟุตมาอีกก็ ก็พิจารณาอีกทีหนึ่งครับตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ พวก ผู้ช่วย ทีมงานที่เขาเจตสกีเอยหรือทหารเลยเขายังช่วย ในหมู่บ้านข้างนอกยังไม่หมดนะครับ ที่เป็นพวกหมู่บ้านชลดาหมู่บ้านชัยพฤกษ์หมู่บ้านหลายหลังที่อยู่ในซอยอะไรเอ่ยเขาเขาออกกันไม่ได้พวกนั้นเขาโดนตัดน้ำตัดไฟอะไรกันหมดนะครับก็
เดือดร้อน
จริงๆแล้วเราเขาเดือดร้อนกับเราใช่อยากให้เขาไปช่วยตรงนั้นก่อนแล้วก็ถ้าเป็นตรงนั้นเข้ามาถึงเราได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะ ค่อยดูอีกทีว่าตอนนั้นเราน้ำขึ้นกว่านี้แล้วหรือยังเมื่อกี้อาจารย์อาจารย์ตุ๊กตาก็ประสานให้นะครับเจเจ็ตสกีเขาเขาบอกว่าก็เข้ามาไม่ได้ตรงนี้เหมือนกันติดสะพานติดอะไรนะครับก็คือถ้าเราจะไปจริงๆเราก็ต้องลุยน้ำข้ามไปจนถึงประปาบางบัวทองเพื่อไปขึ้นรถหรือขึ้นเรือตรงนั้นนะครับมันจะมีสะพานข้ามคลองตรงนั้นเรียกคลองอะไรปะ
นะ
คลองตรงประปาไอ้ตรงโรงเรียนโสดอะ
ปานหนึ่ง
ของวันกล้วย
คลองบ้านกล้วยเหรอแค่ เล็กๆนะครับตรงนั้นจะเป็นแหล่งสูบน้ำด้วย ฝั่งนู้นก็ยังมีคนที่เขา หาซื้อของแล้วเดินกันอยู่นะครับตรงนั้นก็น่าระวังนะครับเพราะเขาเดินกันริมริมตลิ่ง ฮะ
เรากลับแล้วป่ะ ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ส่งผ้าเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
แล้วก็เพื่อนเป็นก็เคียงเคียง
ดูสิมันขายอิฐบล็อกแบบนี้กองอะไร
ใหญ่ ยังผมสั้น
ตอนนี้เรากำลังเดี๋ยวจะมุ่งหน้ากลับทางบ้านนะครับตอนนี้